สวัสดีค่ะ ชื่อรสสุคนรัตนรุ่งโรจน์นะคะ ทำงานอยู่ที่กลุ่มงานสังคมสงเคราะห์โรงพยาบาลสงขลานะคะ รับผิดชอบงานของคนพิการโรงพยาบาลสงขลาทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไป ศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จ ศูนย์จำหน่ายสินค้าคนพิการนะคะ แล้วก็รับผิดชอบดูแลน้องๆนะคะ ที่มาเข้าโครงการการจ้างงานคนพิการในชุมชนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอก่อนเกริ่นนำก่อนนะคะ ว่าโรงพยาบาลสงขลาเนี่ยค่ะ เอ่อได้ทำการเข้าร่วมโครงการการจ้างงานคนพิการในชุมชนเนี่ยมาแล้วทั้งหมด หก ปีนะคะ แต่เราเนี่ยค่ะได้รับการสนับสนุนการจ้างงานกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ สอง ปีนะคะ ตอนนี้มีน้องๆนะคะที่จ้างกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจำนวน ห้า คนนะคะ เดี๋ยวเราไปตามกันดูเลยนะคะ ว่าแต่ละวันเนี่ยน้องๆทำงานอะไรกันบ้างค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูการทำงานของน้องๆกันนะคะ ห้องนี้นะคะจะมีน้องที่ทำงานอยู่ที่นี่นะคะสองคนนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภารัตน์ ตระกูลคำจาย ชื่อเล่นชื่อเพลง ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วยหลังระยะวิกฤต โรงพยาบาลสงขลา โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นผู้ว่าจ้างครับ ในแต่ละวันของผมเนี่ย เริ่มต้นตอนเช้าเนี่ยก็ทำความสะอาดห้องโดย โดยเช็ดพื้นผิวโต๊ะและเก้าอี้ครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างระบายอากาศ อ่า มีทำความสะอาดเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ แล้วก็ล้างตัวกรอง โดยก็ล้างทั่วไปเนี่ยแหละ ก็มีใช้ผงซักฟอกนะครับ นะ เพื่อเอาไปเอาตัวกรองไปแช่ ส่วน แล้วก็ใช้ส่วนตัวเครื่องเนี่ยจะใช้ ใช้น้ำยาทำความสะอาดอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะ ร่วมกับฟองน้ำส่งหนังสือราชการครับผม แล้วก็อยากขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ให้โอกาสผมได้เข้ามาทำงาน ให้คนพิการได้มีงานทำเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ขอบคุณโรงพยาบาลสงขลาที่ให้โอกาสคนพิการอย่างผมได้ทำงาน ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์จากที่ทำงานจริง และทำให้ชีวิตของผมดูมีคุณค่ามีความหมายมากขึ้น ขอบคุณครับ
ดิฉันชื่อนางสาวเกษราบุตรศรีชื่อเล่นชื่อน้องเกดนะคะ ตอนนี้ปฏิบัติงานอยู่ด้านงานธุรการ ณ ศูนย์ดูแลผู้ป่วยหลังระยะวิกฤตโรงพยาบาลสงขลาค่ะ แล้วก็ตอนนี้ดิฉันปฏิบัติงาน งานในแต่ละวันของดิฉันก็คือจะทำหน้าที่เกี่ยวกับงานเอกสารงานธุรการ งานบริการเครื่องผลิตออกซิเจนเกี่ยวกับญาติ แล้วก็แนะนำวิธีการใช้แล้วก็สาธิตญาติให้ใช้เครื่องผลิตออกซิเจน การที่ได้รับโอกาสทางกฟผ.นะคะ มีชีวิตการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะ มีเงินเก็บในบางส่วนแล้วก็การใช้จ่ายในครอบครัวก็มีพอแล้วก็คือทำให้ชีวิตดีขึ้น มีเงินเดือน มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ภายในครอบครัวก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทางโรงพยาบาลสงขลานะคะ ที่มอบโอกาสแล้วก็สถานที่ทำงาน ที่ให้กับผู้พิการทางการเคลื่อนไหวแล้วก็ทุกประเภท ก็คือขอขอบคุณทางโรงพยาบาลที่จัดหางานให้ แล้วก็ทางกฟผ.ก็หนูก็ขอขอบคุณที่มอบโอกาส แล้วก็ตำแหน่งงานคนพิการให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนต่อไปนะคะ เป็นน้องที่พิการทางด้านร่างกายนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ น้องทำงานอยู่ที่กลุ่มงานโภชนาการค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายโอรักแก้วรัตนะอายุยี่สิบเจ็ดปี ทำหน้าที่กายโกกยาจารุงกยาลาคงกามาขอดีกาแล้ว หน้าที่รับผิดชอบนี้อย่างนี้ครับ กำจัดอาหาร ผู้ป่วยห้องจัดอาหารผู้ป่วยห้องพิเศษจัดอาหาร จากขณะ จางที่แล้วเข้าที่ให้เรียบร้อยแล้ว ถูเครื่องครับ ชีวิตเสียไปอย่างนี้ เมื่อไม่รักษาตั้งนานจากจากไฟฟ้าเสียไปมากเลยครับ ไม่งำ ไม่งำ งึงงึง ก็ไม่ได้ ไม่ได้คือครึ่ง ก็ไม่ได้ไม่ได้คือครึ่ง ไม่งำมึงมากุงเดือนเรียกก็กลัวคงไม่ว่า จึงคงจะศึกษาให้ว่าเรียนครับ มากมากครับ ก็มาวงกยาคงกาย ก็คงใหญ่จากไฟฟ้าไกลไกลหนึ่งกาเทศไทย ที่เกิดโอกาสให้คงที่ใจยาผมให้มี งานดีๆคำให้อยู่ในสังคมเสียครอบครัวเสียที่ร้องไห้ เอ๊ะจึงคง อย่าใจเสีย ขอบคุณในตาต่อไปขอบคุณมากอย่างยิ่งครับผมขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวจะมาติดตามการทำงานของน้องคนต่อไปกันนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ ด้านนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ นุ่นนิดถาวรรัตน์ค่ะ ทำงานอยู่ที่กลุ่มงานสุขศึกษา โรงพยาบาลสงขลานะคะ สำหรับหน้าที่ที่ เอ่อรับผิดชอบนะคะ ก็จะมีโทรศัพท์ติดตามผู้ผลการบำบัดผู้ป่วยเลิกบุหรี่ที่มาเข้ารับการบำบัดนะคะ แล้วก็เดินเอกสารบ้างเล็กๆน้อยๆตามแผนกต่างๆค่ะ แล้วก็จัดรายการเสียงตามสายให้ความรู้เรื่องโรคค่ะ
จากการที่หนูได้รับโอกาสการจ้างงานโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ทำให้คุณภาพชีวิตของหนูดีขึ้นตรงที่มีรายได้เลี้ยงตัวเอง แล้วก็เลี้ยงครอบครัวเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ได้มีความภาคภูมิใจในการในการทำงานค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนพิการแต่เราก็ได้แสดงศักยภาพในการทำงานนะคะ ก็เลยรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็มีความสุขค่ะ ก็ขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงนะคะที่มอบโอกาสการจ้างงานแก่ผู้พิการนะคะทำให้ผู้พิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีศักยภาพมีโอกาสได้แสดงศักยภาพในการทำงานนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทางโรงพยาบาลสงขลาเป็นอย่างสูงนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ผู้พิการได้เข้าทำงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วมาติดตามดูการทำงานของน้องๆคนต่อไปนะคะ เป็นน้องที่ทำงานอยู่ที่ศูนย์คอมพิวเตอร์โรงพยาบาลสงขลานะคะ เชิญเลยค่ะ
ครับผมนายภูวนาถ สุเมืองชื่อเล่นชื่อภูทำงานอยู่ที่ศูนย์คอมพิวเตอร์โรงพยาบาลสงขลาได้รับการจ้างงานจากกฟผ.ในแต่ละวันที่ผมทำงานอยู่ ผมก็มีแบบซ่อมคอมลงโปรแกรม แล้วก็เดินไปซ่อมที่แผนกต่างๆครับ แล้วก็บางบางครั้งก็ไปเดินสายกับพวกพี่เขา การที่กฟผ.จ้างงานมีการที่กฟผ.จ้างงานผมมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมั่งก็คือผมมีเบี้ยเก็บ สามารถให้เงินพ่อแม่ได้ สามารถช่วยเหลือพ่อแม่ได้ ครับ และขอต้องขอขอบคุณกปภที่จ้างงานผม และโรงพยาบาลสงขลาที่ให้สถานที่ทางทำงานของผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
ก็ต้องขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ ที่สนับสนุนโควต้าการจ้างงานให้กับโรงพยาบาลสงขลานะคะ เชื่อนะคะว่าการส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเป็นเรื่องง่ายและสะดวกนะคะ แต่การนำเงินส่วนนี้นะคะมาจ้างงานน้องๆคนพิการเนี่ยค่ะเพื่อให้คนพิการเนี่ยได้ทำงานมีอาชีพมีรายได้นะคะ รายได้บางส่วนก็สามารถไปจุนเจือครอบครัวนะคะ บางครอบครัวเนี่ยค่ะรายได้จากการจ้างงานคนพิการเนี่ยเป็นรายได้หลักนะคะ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ถึง สี่ถึงห้า คนเลยนะคะ ภายในครอบครัว ซึ่งตรงนี้ค่ะมันส่งเสริมแล้วก็ส่งผลให้คนพิการเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยค่ะสามารถทำฝันตัวเองที่ไกลเกินฝันให้เป็นจริงได้ บางคนนำเงินส่วนนี้ค่ะ มาศึกษาต่อมาลงทุนหรือว่าลงทุนทำงานอดิเรกอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้มีรายได้ จุนเจือกลับไปครอบครัว นอกจากนี้ค่ะ การจ้างงานคนพิการในสังคมเนี่ยคนพิการเนี่ยค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ กล้าแสดงออก ถึงเราจะเป็นจุดเล็กๆในสังคมนะคะ แต่คนพิการก็สามารถที่จะยืนอยู่ในสังคมได้โดยที่ไม่เป็นภาระของคนอื่นนะคะ ขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ ที่สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ